สวัสดีครับ วันนี้เจ้าเอี้ยงโดรนเกษตรนะครับจากบริษัท ATi นะครับผมเป็นตัวแทนนะครับจากพนักงานบริษัทนะครับ ก็วันนี้เรามาที่FDGAP นะครับสาขาเชียงรายครับ ก็เรามีโดรนมา 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น 10 ลิตรกับ 16 ลิตรนะครับ เพื่อมาร่วมทดสอบนะครับกับที่ FDGAP สาขาเชียงรายนะครับ เป็นโดรนรุ่น 16 ลิตรนะครับ เจ้าเอี้ยงไอ้อันนี้รุ่น 10 ลิตรนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่น 16 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นช่างต๋อมนะครับ ของ FDGAP นะครับที่สาขาเชียงรายนะครับถ้าสนใจก็มาร่วมทดสอบมาลองทดสอบได้นะครับ
ครับ
ตัว 16 ลิตรนะครับ เป็นเจ้าเอี้ยงรุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกมาได้ 1 เดือนนะครับ ตอนนี้เราเริ่มส่งลำขายแล้วนะครับ คือตอนนี้ไอตัว 10 ลิตรเนี่ย
ครับ
คุยแล้วเดือนหน้าครับ พร้อมสำหรับติดเรดาร์
อ๋อ
ไม่มีความแตกต่าง เพราะว่าเราใช้ซอฟต์แวร์โคลนกันได้ อย่างเดียวคือปรับจูนก็คือทางฝ่ายเทคนิคผมอะครับ ปรับจูนเองครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหญ่อะ16 ลิตรอะจะเป็น EV Peak U6Q
อ๋อ
ชาร์จได้ 4 ช่อง 4 Channel ใช่ครับ แล้วไปลองมาแล้ว ชาร์จแบต 16,000 มิลลิแอมประมาณ 15 นาทีเสร็จ
โอ้
balance ชาร์จ
ตอนนั้นช่วง high season
คือมันต้อง ผมว่ามันได้ดีกว่าแต่มันก็ต้องขยันหน่อยอะเนาะใช่ไหม
ขยันหน่อย
โอเคได้
เดี๋ยวเราตีแปลงไปก่อนตีแปลงให้เสร็จก่อนแล้วก็มา
อืม
mark คอมพิวเตอร์ทีหลัง
ได้อืม
มันจะชนไม่ชนตรงนี้มันจะมีตำแหน่งอยู่ว่ามันกี่เมตรแล้วกี่เมตรแล้วอะไรเงี้ยครับ
แบตเตอรี่ประมาณ 40%
ไม่ต้องไล่พี่ประนามได้หมด
กำลังนำเครื่องขึ้นเคลียร์ออกจากพื้นที่
ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวนำเครื่องขึ้นแล้วไปทางนี้ได้เลย เลื่อน stick กลางครับแล้วก็กด
กลางก่อน
เลื่อนที่สองใช่แล้วก็สไลด์ได้เลย โอเค
อ๋อมัน
อ๋อมันก็หลายเส้นอยู่นะแปลงหนึ่งอ่ะอีกหลายเส้นอยู่
อะไรนี่เลย
ใช่ใช่ใช่
สองเส้นครึ่งอ่า
Terrain, terrain, pull up.
โอเคไปได้สุด
Terrain,
ไม่ใช่ครับ
terrain, pull up.
เราไปหาต่อได้เลย สวัสดีครับ ผมช่างต๋อมจาก FDJP สาขาเชียงรายนะครับ ประสบการณ์การใช้โดรนผมบินมาตอนนี้ผมบินมา 4 ปี นะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็เป็นแบบนี้นะเป็นเขา บ้างที่ราบบ้าง ปะปนกันไปนะครับตอนนี้ผมเปิด ศูนย์ ซ่อมโดรนเกษตรนะครับ ศูนย์ซ่อมขายรับฉีดพ่นโดรนเกษตร DJI นะครับอยู่ จังหวัดเชียงรายตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ บ้านห้วยเจริญ ครับ ที่ทดลองใช้มาเจ้าเอี้ยงนี้ บังคับง่ายครับบังคับง่ายดี ใช้งานคล่องอยู่นะครับแบตเตอรี่ก็ไม่ เปลืองเท่าไหร่ บินนิ่งดีนะครับแต่วันนี้มาทดลองบินบนเนินบนเขานะครับ เรื่องเรดาร์ความสูงเรดาร์ โอเคใช้ได้นะครับ แต่ติดปัญหาเรื่องกล้อง นะครับที่มีปัญหาตอนนี้ ส่วนใหญ่ นักบินโดรนนะครับจะใช้กล้องเป็นหลัก เดี๋ยวฝ่ายพัฒนาเขาก็ จะไปปรับ นะครับตามที่แนะนำ ออกแบบแปลงก็มี ไปล้อมอุปสรรคเนาะมีเนินเขา แนวการบิน auto นะครับเป็นแบบ auto ตอนนี้ เก็บงานไปอยู่ประมาณ7ไร่นะครับใช้แบต ทั้งหมด4ก้อนเริ่มตั้งแต่ใช้โดรนไป mark จุดนะครับ ขอบคุณบริษัท ATI เจ้าเอี้ยงโดรนเกษตรนะครับ ที่ทีมพัฒนาฝ่ายขายที่ เอาตัวเจ้า16 ลิตร มาให้ทดสอบนะครับ ทดสอบสมรรถนะ นะครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้าง นะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ นะครับที่ FDGAP สาขาเชียงรายนะครับ